สวัสดีตอนเช้าครับมากินข้าวกันวันนี้กินข้าวผัดกะเพรา ผัดกะเพรากับไข่ดาว <laughs> รั่วทำอะไรกินเลยผัดกะเพราหมูวันนี้ กินกับไข่ดาว ทำง่ายๆเนาะ <laughs> แต่ให้มันรสชาติเผ็ดๆหน่อยมันสะใจหน่อย แซ่บครับ ผัดเองแล้วกินอร่อย <laughs> ไปซื้อเขา ไม่เคยมีรสชาติไม่เหมือนกับเราทำเองทำเองมันได้รสชาติหน่อย นึกอยากจะกินรสไหนก็ปรุงเอาเอง วันนี้อากาศเริ่มกลับมาเย็นนะฮะเมื่อเช้าลุกออกมานึ่งข้าวใส่บาตร สิบห้าองศากลับมาแก <laughs> ตอนแรกหายไปแล้วตอนแรกไปไปนู่นนะเช้าเช้าขึ้นมามันสิบสิบเก้าองศาเมื่อสองสามวันที่แล้ว มันไม่หนาวแต่เมื่อเช้ามาสิบห้าองศาสงสัยคงจะลดลงอีกแหละ อากาศเย็นก็มากก็ไม่ไหวสงสารเด็กๆ มากินด้วยนะครับผม เด็กๆก็กินกันไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ทอดเกี๊ยว ทอดเกี๊ยวกรอบๆเด็กๆกินกัน <laughs> ทำกินง่ายๆฮะ นึกอยากกินอะไรก็ผัดเอาเองทำเอาเอง ปรุงแต่งรสชาติเอาเอง ชอบรส ว่าไงครับ ว่าไงครับผม
ดูหนังเราตอนมาต่อ
อ๋อ อ๋อจะถอดเสื้อออก อยู่ในบ้านมันร้อนเหรอลูกอ่ะ
มันได้
เอาไปเก็บด้วยลูกไปเก็บด้วยเอาเสื้อไปเก็บด้วยอ่ะไป ต้องให้อยู่ในบ้านฮะเพราะข้างนอกมันเย็น ในบ้านยังอุ่นหน่อย มันมีลมกลางวันมันก็เลยหนาวหน่อย ใส่ทั้งกิ่งนะฮะใบกะเพรา ชอบกินที่มันมีรสชาติเผ็ดๆหน่อยๆมันจะอร่อย <laughs> ใส่เม็ดหกเม็ดใส่ใส่พริกหกเม็ด มีเผ็ดหน่อยๆรสชาติก็ได้นะฮะ ผัดเองกินเองอร่อยครับผม <laughs> คำสุดท้าย กับเกี๊ยวแก้เผ็ดหน่อยครับ แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ